สวัสดีครับวันนี้กับรายการโอ้เดี๋ยว skin เอ็มเอล สวัสดีครับวันนี้กับรายการทีวีนี่จนนี่กับคุณต่อทีวีครับขอเสียงนะครับขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผมเลือก skin แป๊บนึงครับ อ่ะไม่ใช่ skin นี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าต้องเข้าไปในนี้ อ๋อเข้าไปในนี้จริงด้วย
ลบ
อ๋อตอนนี้ฉันได้ skin แล้วได้แล้วอุ้ยเออได้ละได้ skin ใหม่แล้ว
กินอะไรครับคุณโบเต้
skin ของผมครับ ผมมาแล้วครับคุณต่ออยู่นี่นะฮะ อันนี้เราจะมาเล่น survival กันนะครับเล่นกับคุณต่อนะผมคุณต่อทีวีนะ
ครับ
คุณต่อทีวี คุณต่อทีวีจาก channel ไมครับกากากมากๆนะครับ channel ระดับของคุณต่อทีวีผมมาแล้ว คุณต่ออยู่ไหน
ครับคุณโบเต้อยู่ไหนนะครับผมตัดไว้อยู่ครับ
อยู่ไหนครับ
นี่ฮะผมเห็นตัวคุณสีฟ้าครับ
ผมยังโหลดมาโหลดเลยครับ
สวัสดีครับคุณทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงขอปรับก่อน
ผมจะฆ่าคุณเลยนะครับ
อย่าตีครับตีผมออกเลยนะครับอ๋ออยู่นี่เองเหรอ
ผมขอ
ทำไมทำไมผมแขนเล็กจังเลยเนี่ยผมแขนหน้าผมแขนน่าจะใหญ่กว่านี้นะ Survival กับคุณต่อทีวีนี่คือชื่อแมป
นี่ละบ้านตรงนี้คือที่เราจะสร้างบ้านกัน
อาจจะได้ยินเสียงรอเราย้ายที่ไหม
มา
ตรงนี้ที่มันยังไงไม่รู้อะแต่ขอสักครู่ขอย้ายที่ก่อน โอเคในนี้แหละเงียบ
เอาไปเห็นแล้วครับ
ในนี้เงียบมากตอนนี้เมื่อเมื่อกี้อยู่ข้างนอกตอนนี้อยู่มันตอนนี้ผมอยู่ในห้องกับคุณต่อแล้ว มันเงียบมาก
เราก็มาขุดเราผมขุดหินอยู่นะครับ
ตอนนี้อยู่ในคุณต่ออย่าไปกันครับผมแหลกมากเลย
อยู่ใกล้มาก
คุณต่อนอนเลยครับนอนอย่างผมเนี่ยฮะตอนนี้คุณต่อนั่งครับ
สักครู่ครับ ผมได้เจอเหล็กแล้ว
แล้วผมแคสเกมผมชอบนอน นอนคว่ำ มันสบายดี คุณต่อชอบนั่ง
สักครู่ครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคุณต่อชอบนั่งนะครับอือหือเห็นแล้วเครียดเลย เอาเสียงอะไรไปเสียงมันดังไป
ผมจะ
อุ้ยแจ้นี่มันแจ้
ผม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนั้นของคุณพีละ
<laughs> channel แล้ว channel ของเราจะเรียกว่า chicken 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 นี่คือ chicken chicken จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสียงคุณโบเต้ไงครับ
โอ้พี่พี่วัวพี่วัว ชิคเก้น
ผมได้ครับผมก็ได้เหล็กมาสอง
กี่ก้อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อุ้ยเดี๋ยวปิดบลูทูธก่อน
เดี๋ยวผมขอเอา
ขอปิดบลูทูธก่อนอย่าสงสัยนะครับว่าอะไรโผล่มาจริงจังเนี่ยอย่าสนใจมัน สนใจของผมดีกว่า ถ้าใครรำคาญตัวหนังสือที่มันโผล่ขึ้นมาข้างบนก็ขออภัยนะเอาออกไม่ได้ ตอนนี้อยู่สี่ห้าจุดศูนย์เบต้าหนึ่ง อัลฟาเบต้าหนึ่งนะฮะ อยากได้ตัวเต็มมาสักทีเนี่ยถ้าเกิดได้ได้ตัวเต็มคุณต่ออยากทำอะไรครับ
ก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นจนมีภาคสิบหกขึ้นมาครับ
ทำไมคุณวัวเขาวิ่งเร็วจัง
เขากลัวคุณครับ
เดี๋ยว คุณต่อคุณต่อครับทำไมเรามาเกิดในเกาะนะครับ
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องพายเรือไปหาม้าครับเราจะมาขี่ม้ากัน
เพราะว่าเขารักคุณนะครับ
ไม่ใช่คนละเกาะแล้ว
อืม
แล้วพี่วัวหายไปไหนเนี่ย
พี่วัวไปกรุงเทพครับ
เออ เอาวัวเอามือเอามือเปล่าต่อยพี่วัวตายรู้สึกว่าภาคนี้จะมีเนื้อแกะใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากฆ่าแกะอยากลองกินเนื้อแกะสักที
ผมก็มีเนื้อแกะแล้วครับ
อ้าวมีแล้วเหรอ
มีแล้วครับ
อ้าวไหนอะ
อยู่ในหีบครับคุณอย่าเพิ่งไปทำอะไร
อ๋อคุณได้เหล็กตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างครับนี่ครับเนื้อแกะผม
โอ้โหเนื้อแกะขอสองอันนะ แลกกับเนื้อวัวสองอัน โอเค
คุณลงไปขุดเหล็กดีครับมันมีเหล็กอยู่ครับ
คุณมีที่ขุดหินไหม
ไม่มีครับ
เอาไม่เป็นไร
ที่ขุดหินผมทิ้งไปแล้ว
โอ้โหน่าเสียดายที่ทำไมเนี่ย ที่ทำไม อ่ะคุณไม่มีฐานอะไรเลยเหรอเนี่ยมืดตื้อเลย
ไม่มีเลยครับ
มันมืดจังเลยเนี่ย ผมมองไม่เห็นนะคนดูมองไม่เห็นนะไม่กล้าลงไป เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นคุณต่อครับปอกไฟนะครับคนดูมองไม่เห็นครับ
ผมไม่มีทอสครับ
เดี๋ยวผมเร่งแสงสว่างให้คนดูก่อน สว่างพอยังครับ สว่างขึ้นมานิดเดียว
แล้ว เดี๋ยวผมมาผม
แต่แบตหมดปิดก่อน
ไป เดี๋ยวผม
อุ้ย
อะไรครับคุณโปเต้
เผลอเผลอ ผมเผลอปิดเน็ตของคุณครับคุณคุณต่อ ผมเผลอปิดเน็ตของคุณเอาไงดี ทำไมไม่หลุดตัวเนี่ย นะหลุดเลย ไม่
เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก็เอาช่างมันช่างมันเดี๋ยวผมเข้าเอามาแล้วมาแล้ว <coughs> ไม่น่าเผลอปิดเน็ตเลยเมื่อกี้เมื่อกี้จะปิดบลูทูธเนี่ยบลูทูธมันขึ้นมากลัวไวรัสเข้ามันต่ออยู่ไหนอะ
คุณโปเต้ก็เข้ามาแล้ว ผมกำลังวิ่งหาถ้ำอยู่นะครับโอ้ย
อันนี้ผมกำลังหา ผมจะขุดหิน ผมจะเอาหินไปทำที่ขุดหิน
คุณโปเต้ครับเชือกที่มันเอาไว้รัดไก่ทำยังไงครับ
คุณต้องใช้ใยแมงมุมกับสลามครับสลามที่เป็นบอลบอลสลามบอลสีเขียวอะนั่นแหละ
กระดามบอลผมไม่มีครับ
คุณต้องฆ่าสลามตอนมืดๆคุณต้องตื่นมาฆ่ามันแล้วคุณก็ ฆ่ามันให้ตายแล้วแล้วคุณก็ฆ่าสไปเดอร์แมนด้วย ผมฆ่าสไปเดอร์แมนปุ๊บผมก็จะได้แกของสไปเดอร์แมนแล้วผมเอาแยสไปเดอร์แมนวางไว้ เอ่อเป็นรูปถั่วธนูเอียงไปทางซ้ายแล้วคุณก็จะได้มาเลย
ผมใส่ให้ไปแล้วนะครับ
ใส่อะไรให้ครับเชื้อเพลิงนะครับ ขอบคุณครับ ผมไม่พอแล้วมั้งครับมันจะหมดแล้วครับ
ผมก็เพิ่มให้เป็นสามชิ้น
เดี๋ยวผมใส่เชื้อเพลิงให้ อ่ะคุณใส่ไปแล้วเหรอ อ่า ต่อยแย่งกันดิเดี๋ยวของเขามีสองชิ้นอ่ะของยังมีสองชิ้นเหมือนกันเอาอีกชิ้นนึงเดี๋ยวของเขาชิ้นนึง อ่ะอันนี้ของเขา จะมีแล้วสองชิ้นอ่ะ เขามีชิ้นเดียวอยู่เลย เนี่ยแย่งกันนะ
ครับนี่
อ่ะได้ละ อยากกินเนื้อแกะอุ้ย
คุณโปเต้ครับไปหาทาง
ตีทำไมครับตีทำไมครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ผมผมจะกินเนื้อแกะละ
คุณโปเต้ครับวิ่งไปหาถ้ำ
อืมรสชาติเหมือนเนื้องัว
วิ่งไปหาถ้ำมันก่อนครับ
อย่าถามนะครับว่ารู้รสชาติได้ไง อ่ะคุณต่อจากไหนครับ
คุณยังไม่รู้ว่าพวกผมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ
รุ่นอะไรครับ
รุ่นอะไรก็ไม่รู้
รุ่นที่กากมากครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทูนะผมตอบไม่ใช่ทูนะครับแต่ผมได้แต่ทูอ่านชื่อเดียวของผมอะ เอ่อสมาร์ทสามจุดห้าทูนะผมบอกแต่คุณต่อเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณต่ออยู่ไหน
อืม
ที่
เดี๋ยวผมมานะครับผมเจอเกาะ
เวลาผมอัดเนี่ยผมจะไม่ได้เอาเครื่องนี้ลง YouTube เนี่ยผมมีสองเครื่องโทรศัพท์อะคุณต่อไปไหนเนี่ย
กำลัง คุณเต้จะตามมาทำไมครับ
คุณต่อไปไหนครับ
จะวิ่งไปหาเกาะครับ
คุณต่อจะบ้าเปล่าคุณต่อคุณต่อจะมืดนะครับต้องมาหลบใต้บ้านแล้วครับคุณต่อ เราระวังซอมบี้มานะครับ
ผมไม่กลัวหรอกครับ แต่ผมกลัวอันนี้อย่างเดียวครับ
ผม เดี๋ยวนี้พวกผมติดการ์ตูนนะติดการ์ตูนเรื่องผาพิภพผีดิบ
ผีดิบครับ
การ์ตูนมันมากเลยค่ะผีดิบ
คุณลองไปดูกันดีครับ
นางเอกอย่างสวยครับ
นมโตเลยครับ
มันว่ามันเป็นคาบาเนเละนางเอกอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกับพระเอกเป็นสองคนอะแล้วก็
ครับ
เอ่อแล้วก็ผมติดอีกเรื่องนึงด้วยผายภพไททัน สองเรื่องนี้แหละผมติดมากเลย ดูแล้วมันสนุกเลยแต่ผมชอบไททันมากเลย
ผมเจออุดอูดครับ
อุ้ยคืออะไรครับคือคือไก่
ไม่แย่ครับ ผมลืมเผาเด็ก
เอ้ยคุณอย่าขโมยไก่ผมนะ อ่าผมได้ไก่คุณละ
อันนี้เหล็กผมครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาขโมยนะครับ
ได้ไก่ผมครับ น้องผมว่าเราย้ายที่กันดีกว่าในในนี้มันร้อนมาก
ครับ
ไป ร้อนมากเลยเปิดประตูก่อน มาแล้ว
เอาแล้วครับ
โอ้โหย้ายที่บ่อยจังเลยพวกเรา
เอาครับก็ได้เหล็กมาสองชิ้น
คุณต่อครับผมว่าเราปิดคลิปก่อนดีกว่า
ทำไมเหรอครับ
เนี่ยกำลังสนุกเลยต้องปิดคลิปแล้วเอาเลยครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับใครนะครับ
ครับ
ก็ลาไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ